ค่ะพี่พลค่ะวันนี้มาแบรนด์อะไร
ครับ ครับผมวันนี้ก็ปิ่นเกล้าโฉมใหม่
อ่าเป็นไงคะได้เดินอย่าง
ครับผม อ่าเรียกได้ว่าเดิมใหม่ที่ดีกว่าเดิมแน่นอน
ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในรุ่น
เรียกได้ว่าอ่าเลือกช้อปปิ้งได้หมดเลยครับ
อย่างอย่างแบรนด์เราเด็กเป็นยังไงบ้างคะ
นะครับสปอร์ตเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่ออกกำลังกายแล้วก็ไลฟ์สไตล์หนึ่งคือชอบออกกำลังกายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนาฬิกาแบรนด์ไซโกะของคนที่เขาเรียกว่า เป็นเป็นตัวแทนละกันอะไรเงี้ยคือแบบจะเป็นแนวแบบสปอร์ตหน่อยมีความแบบโฉบเฉี่ยวนิดนึงอะไร
ถ้าใครอยากจะแบบนั้นสปอร์ตสปอร์ตก็แบบพี่พล
คนเป็นคนติดนาฬิกา
นาฬิกาติดครับค่อนข้างติดเลยเพราะว่าต้องแบบเหมือนใส่ตลอดเวลาด้วยต่อให้แบบไม่ได้ดูเวลาก็ต้องใส่อะไร
เพราะเพราะอะไรคะทำไมถึงรู้สึกว่าแบบเป็นของที่ขาดไม่ได้สำหรับเรา
สิ่งที่ขาดเพราะว่าเพราะว่ามันที่ขาดไม่ได้เพราะเหมือนแบบเราชินกับน้ำหนักไปแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า มันก็ต้องมีนาฬิกาเนี่ยเพื่อให้ถ่วงน้ำหนักไว้
คือไม่ได้มีนาฬิกาไว้ดูนาดูเวลาเท่านั้น
บางทีมันก็เป็นอ c เซสซอรี่ด้วยอะไรให้แบบเราแบบดูมีความ
ดูเวลาเท่านั้น
บางทีมันก็เป็นอ c เซสซอรี่ด้วยอะไรให้แบบเราแบบดูมีความมั่นใจมากขึ้นด้วยอะไร
ซึ่งโดยปกติแบบถ้าเป็นนาฬิกาสำหรับคุณอะ พร้อมเปย์ไหม
สำหรับคนแหละครับ มีความทันสมัยนิดนึงอยู่แล้วด้วยแล้วก็ต้องมีความสปอร์ตด้วยเพราะคนเนี่ยเป็นคนชอบออกกำลังกายเพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะแบบบางทีเรือนบางบางเรือนอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คนมากบางทีอาจจะดูไม่ค่อยมีความโฉบเฉี่ยวมากเท่าไหร่คนก็อาจจะ ลังเลแต่ถ้าแบบโฉบเฉี่ยวปุ๊บผมแบบตัดสินใจง่าย
ไอ้อย่างอย่างบางคนเขาแบบ เป็นของสะสมอย่างเงี้ยเราไหม
อ่าอาจจะยังไม่ขนาดนั้นอาจจะไม่ขนาดนั้นใช่ครับผม
เพราะ ราคาก็
ใช่เพราะว่านาฬิกาก็ไม่ใช่ถูกนะมันก็ต้องมีมันก็ต้องมีการตัดสินใจนิดนึงแต่ถ้ามีความแบบตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เนี่ย เท่าไหร่เท่ากันอ่าอาจจะแบบมีเปอร์เซ็นต์ในการซื้อสูงกว่าเออ
แปลว่าคือเราซื้อนาฬิกาต้องดูเรื่องของคุณภาพว่าเอาไปใช้อะไรบ้าง
แน่นอนหนึ่งเรื่องคุณภาพสอง เรื่องของดีไซน์อ่าแล้วก็สามเรื่องของอ่าราคานิดนึงอ่าอะไรประมาณนี้ ตอนนี้แหละครับคือผมมาใช้หลักๆอยู่แค่ไม่กี่เรือนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ ก็ ก็พยายามที่จะหมุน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 เวียนนะแต่มันก็ยากอะเพราะบางทีชอบเรือนไหนก็ใส่อยู่นั่นแหละอะไร
อ๋อก็คือแบบว่าถ้าชอบวันนี้ ช่วงนี้ก็จะ
สบายสบาย relax แต่งตัวแบบสบายสบายไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบทางการมากอะไรเงี้ยก็จะแบบใส่เรือนนี้บ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเขาต้องออกไปวิ่งอะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เราต้องแบบเอานาฬิกาคู่อะไรอย่างงี้มีไหม
อันนี้ก็
อะไรเล่าอะไรล่ะ
ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้น ไม่ขนาดนั้นเราไม่ต้องคู่ขนาดแบบขนาดนั้นก็แบบอืม
เอาเหรอไม่ไปให้เขาสักเรือนเงี้ยหรอ
ปาดเหงื่อละ
โอ้ถามเรื่องนี้ร้อนเลยอะ ร้อนเลย
ทำไมอ่ะ ในเมื่อมันเป็นเพราะที่เราไม่ได้ไม่แบบไม่ขาดก็มีตลอดมันก็น่าจะมีคู่กันได้นะ
ก็ อ่าต้องดูด้วยว่าเขาชอบหรือเปล่าคือถ้าเขาถ้าเขาชอบเนี่ยผม
โทรเลยไหมโทรเลยปะ
พี่ชอบไหม
เออโทรเลยปะ
ถ้าถ้าชอบเขาไม่แน่อ่าถ้าชอบไม่แน่
เอ อ digital footprint นะคะ
อ่าถ้าชอบนะแต่คือต้องใช้จริงๆนะไม่ใช่แบบว่าซื้อไปซื้อไปให้แล้วแบบอาจจะยังไม่ได้ใช้อะไร
เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเลยเดี๋ยวคราวหน้าต้องถาม
เพราะว่าถ้าซื้อแล้วใช้จริงเนี่ยก็น่าซื้ออืมรายเรือนไหนว่ากันอีกทีนะ <laughs> วงเล็บ <laughs> ว่ากันอีกที
เราเป็นคนเลือกเหรอหมายถึงว่าถ้าแบบเขาชอบแต่เราเป็นคนเลือกอย่างเงี้ยเหรอ
ผมผมกลัวที่การที่แบบว่าซื้อแล้วแบบไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีมันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่แบบแต่ละเรือนไม่เหมือนกันต่างกันนิดเดียวคนก็ไม่ชอบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ได้รู้ใจเขาอยู่แล้ว
รู้แหละว่าชอบแนวไหนแต่แบบ
อ่า
รายละเอียดเล็กๆบางทีแบบยังอ่ะอาจจะยัง
อ่า
ไม่กล้า
อย่างสมมุติถ้าถ้านะต้องซื้อของขวัญเป็นนาฬิกาให้เขาเขาชอบแบบไหนคะ
เขาชอบแบบไหนไม่ได้หรูๆมากแน่นอนตัดทิ้งเลยเรื่องความหรูมากๆคล้ายๆกันเรื่องผมว่ามันต้องมีความโฉบเฉี่ยวแล้วก็มีการแบบตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในการที่ออกกำลังกายได้เหมือนกัน
เออนี่ไงแปลว่าซื้อคู่ได้ละ
ก็ได้ <laughs> ถามไม่ถามก็ได้ <laughs> ถามไม่ถามมากก็สรุปก็ได้อยู่ดี เออครับผม
อ่ะ ล่าสุดก็คือหวานมากนะคะคน แซววันวันเกิดนะคะคน แซววันวันเกิดหรือวาเลนไทน์
เขาสนวันหรือเปล่า
คนไทยยังไม่ถึง
เขาแซวไง
อ๋อโอเคนิดเดียวต่างกันไม่กี่วันเลย
เมื่อวัน ก็เลย หลอกไปเลย
ก็ไม่เชิงหรอก ก็ไม่เชิงหรอกครับเอ่อส่วนวันเกิดเขาผมก็ทำอะไรเซอร์ไพรส์บ้างอะไรเงี้ยส่วนวันเกิดผมเนี่ยเขาก็เซอร์ไพรส์ผมสองรอบ ไปทำบุญที่นครพนมแล้วก็ แล้วเขาอ่ะเซอร์ไพรส์เรารอบหนึ่งก่อนที่ผมจะบินไปนครพนม แล้วหลังจากนั้นตอนที่ผมอยู่นครพนมเขาก็บินตามไปผมงงมากว่าเขาไปไปได้ยังไง
เขาไม่บอกไม่อะไร
ไม่บอกคือเขาบอกว่าเขามีติดถ่ายละครได้ถ่ายซิทคอมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาอาจจะอยากว่าเซอร์ไพรส์เรากลับเหมือนที่เราไปไปพิษณุโลกไปที่ไหนนะ
ก็ ใช่ใช่อาจจะอย่างนั้นแต่ก็ถือว่าสำเร็จเพราะว่าผมก็แบบเซอร์ไพรส์จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งปกติใครเป็นคนที่เซอร์ไพรส์ใครแล้วแบบสำเร็จมากกว่ากันคนหรือพี่
จริงๆยังไม่ค่อยอยากเซอร์ไพรส์เพราะมันเพราะมันแบบมันจะแบบตื่นเต้นมากอ่ะเวลาไปไปเซอร์ไพรส์ใครอ่ะ
แปลว่าเธอเซอร์ไพรส์ไม่สำเร็จค่ะถ้าเธอพูดประโยคนี้
ทำไมอ่ะ
ก็เขาบอกว่าคนอื่นได้มากแปลว่าเขาจับได้ทุกที
แต่ไม่ผมผมไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เขาเซอร์ไพรส์จริงๆคือพิษณุโลกมันแหละเซอร์ไพรส์สุดๆแล้ว
อ่า
อ่าส่วนเขาก็เซอร์ไพรส์อย่างเนี้ยสุดๆเหมือนกัน
ซึ่งตกลงใครทำเซอร์ไพรส์มากกว่ากัน
เท่ากันตอนนี้หนึ่งหนึ่งแต้มเท่ากัน
หรือจะ
อ่าเชื่อชนะการตอนนี้เสมออยู่
แต่ผมก็ไม่อยากจะสองหนึ่งนะผมคิดไม่ออกแล้วเนี่ย <laughs> ว่าจะเซอร์ไพรส์ยังไง
แต่แต่เขาอะทำเซอร์ไพรส์วันเกิดอะสองครั้ง
ไม่ผมคิดอยู่แล้วว่าต้องต้องมีเท่ากับครั้งเดียวหรือว่าครั้งเดียวตอนที่ไปนครพนม
เพราะว่าเธอไม่ยอมให้เขาชนะมากกว่า
ไม่ให้ไม่ให้
อ่ะแล้วครั้งที่สองเมื่อกี้ที่เขาบอกว่า
เออ
ที่พี่คนบอกว่าเซอร์ไพรส์สองครั้ ครั้งหนึ่งที่เขาเซอร์ไพรส์
ที่ก็บินไปที่นครพนมนะฮะคือ
เออแล้วอีกอัน
ครั้งแรกคือตอนที่อ่า
ก่อนไปนครพนม
ก่อนไปนครพนม แต่เซอร์ไพรส์อันนั้นก็รู้อยู่แล้วว่าอ่ะมีอยู่แล้วแหละอ่าเพราะเพราะว่านัดกันดิบดีอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่ครั้งนั้นไม่ได้แต่ตอนที่ไปนครพนมคือไม่ได้นัด
อ๋อ
เขาบินตามไปโดยที่แบบผมไม่รู้
อ่า ทำไมถึงชอบการเซอร์ไพรส์โดยการบินไปเอง
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันต้องต้องมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง
เอ
<laughs> ใช่ไหม
ออ่ะแล้วตอน moment เราทำไมเราถึงเลือกเซอร์ไพรส์ด้วยการบินไป
ไม่บินผมขับรถ
ขับรถไปทำไมถึงต้องไปไกลๆขนาดนั้น
ไม่จริงๆผมแค่อยากแบบคือผมว่างแล้วอยากไปให้กำลังใจเฉยๆอะไรเงี้ยคือไม่ได้ตั้งใจไปเซอร์ไพรส์ที่แบบอยากเห็น react เขาขนาดนั้น
เออ
แต่การ react อันนั้นมันมันผลพลอยได้เออผลพลอยได้
แล้วพอเห็นผมไปได้แล้วเป็นไง
ก็เฉยๆแต่จริงๆอ่ะคือผมอ่ะต้องแค่แบบอยากมาให้กำลังใจ จริงๆคือไม่ได้แบบอยากให้เขาช็อกขนาดนั้นเลย
อ่ะแล้ว
คนรอบข้างค่อนข้างรู้เห็นเป็นใจนะทั้งเขาทั้งเราทีมหลังบ้านแข็งแรงมาก
จริงครับจริง ทีมหลังบ้านแข็งแรงใช่ยังผมไปเซอร์ไพรส์ทีมหลังบ้านก็ไปด้วยกัน
เออ
รู้รู้รู้เห็นกันหมด
เออ
เขาเซอร์ไพรส์ผมเขาหลังบ้านก็รู้เห็นกันหมดแล้วแต่งเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะผมก็แบบเชื่อเพราะว่ามีความเป็นไปได้หมดเลย แล้วผมก็แบบโอเค
ส่วนใหญ่ทีมหลังบ้านเขาเป็นทีมใครเป็นทีมคุณหรือเป็นทีมเขาหมายถึงว่าแบบเวลาเชียร์
ทีมผมทีมผม
หรอมั่นใจเลย
จริงเหรอ
ตั้งใจ
สายลับเหรอ คิดสายลับเหรอคิดว่าเขาเป็นทีมเราแน่นอนเนี่ย
ทีมเราแต่แต่แต่เวลาเซอร์ไพรส์นี่คือร่วมมือกันดิบดีกับกับฝั่งนู้นหมดเลยนะ เออ
ไม่เป็นต้อง
ก็ก็อยากเซอร์ไพรส์ไงก็เลยไปไปไปร่วมมือกับทางนู้นเลย
เราคิดไหมว่าผู้หญิงคนนี้จะทำให้เราเซอร์ไพรส์ได้ขนาดนี้แบบเลือกถูกแล้ว คิดเลยเหรอ
ก็ไม่ได้คิดว่า <laughs> ก็ไม่ได้คิดว่าเซอร์ไพรส์อะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแค่แบบว่า แค่แบบอ่ามีส่วนร่วมในแบบในวันสำคัญอะไรเงี้ยผมก็ก็ happy แล้วคือไม่จำเป็นว่าต้องเซอร์ไพรส์ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะใจจริงของผมอ่ะไม่ชอบการถูกเซอร์ไพรส์เพราะมันเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นอ่ะโดนโดนเซอร์ไพรส์มันตื่นเต้นตัวเอง
อ้าวแต่เราไม่รู้ตัวไงพี่พล
มันก็แบบ ก็ก็เรียกว่าเฉยๆดีกว่า
เราเป็นคนถูกเซอร์ไพรส์เราไม่รู้ตัวอยู่แล้วคนถูกเซอร์ไพรส์ก็ตื่นเต้นกว่าสิ
แต่เวลามันโดนมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเราพลาดตรงไหนไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกว่า ทำไมเราพลาดอะไรอย่างเงี้ยทำไมเราเราทำไมจับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็แซวว่าห่วงมากนี่ว่าแฟนมีของไว้ให้ไม่ให้ใครจับเลย
เอาก็เขาอุตส่าห์แบกมาเนาะหูแบกมาแบบตั้งหลายกิโลเกือบโลอย่างเงี้ยเดินมา
แล้วของขวัญนะคะได้อะไรนะ
ของขวัญเหรอผมเป็นคนชอบฟังเพลงก็ได้แบบลำโพงคือผมอยากได้ลำโพงเล็กๆบลูทูธอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะของเก่ามันพังไปแล้วเขาก็เลยแบบซื้อให้อะไร
แล้วของขวัญที่เราให้เขา
ของขวัญที่เราให้เขามันเป็นแบบ เขาเรียกว่าใส่ข้อมือน่ารักน่ารักที่แบบ limited
เกลียดครับหันมาขิงว่า limited
limited จริงๆมันมีอันเดียวอะ
ไม่ใช่เธอหันมาขิงว่า
มันเป็นแบบว่าชื่อสักชื่อหรืออะไรอะไร
ไม่ใช่จากชื่อครับมันเป็นแบบเอารูปใส่เข้าไปข้างในนั้นแล้วแบบ
อ๋อก็คือมีอันเดียวในโลกอย่างเงี้ยเหรอ
คือมัน อันเดียวในโลกใช่
คือเราสั่ง
รูปเดี่ยวรูปผมนี่แหละรูปผมตลกตลกด้วย
เอารูปเราให้เขาใส่
เหมือนใครเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่คือมันเริ่มจากที่เขาเอารูปผมมาไปทำ เอ ไอ แล้วก็ เอ ไอ นะเขาชอบมากเขาตั้งเป็นเป็น wallpaper มือถือเลยนะ
เออ
แล้วผมก็แบบชอบอะไรขนาดประมาณนั้น
เออ
จริงศักดิ์สิทธิ์ที่แบบมันต้องส่องกันถึงจะเห็นอ่ะ
เขาไม่เขินหรอสมมติถ้าเขาเอาไปอวดใครแล้วเป็นหน้าเราที่แบบ
ตอนแรกเขินตอนนี้เอาเลย <laughs> เอาเลยใช่
จริงเหรอคือถ้าสมมติถ้าพี่เจอพี่แล้วพี่ขอให้พี่โทร
คุกกี้ก็ไม่เขินแล้วนะผมงงมากผมก็ถามว่า
เขาไม่เขินอยู่แล้วเขาโทร
ไม่ <laughs> เขินไม่เขินมันชินแล้วเพราะรูปนั้นมันก็ลงแบบพวกพวกแบบว่าในโซเชียลไปแล้วด้วย
อ๋อ ทำไมถึงไม่ให้ถึงเรื่องที่จะเป็นรูปตัวเองมากกว่าที่จะเป็นรูปตัว
เพราะว่ารูปนั้นอ่ะเขาคือเขาตั้งแต่ เอ ไอ มันเจนออกมา เขาแบบยิ้มมีความสุขผมชอบตอนที่เขายิ้มอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยเอารูปนี่แหละเวลาเขาดูอีกทีเขาเขาเขาก็ยังยิ้มอยู่นะผมก็เลยแบบชอบโมเมนต์นั้น
เวลาเขาเขามันจะได้ยิ้มตลอดเวลา
ใช่ใช่ใช่
แล้วเราพอเห็นเขายิ้มเราจะได้มีความสุข
ถูกต้อง
เหมือนไปไหนมาไหนแบบอุ่นใจปะ
นะ อะไรนะ
เหมือนไปไหนมาไหนอุ่นใจเหมือนมีเราไปด้วยอย่างเงี้ยหรอ
ใช่สมมติว่าเวลาแบบถ่ายละครทำงานเหนื่อยๆก็แบบ
ประมาณว่าถ้าถ้าทนนี้ได้งานก็ทนได้เนี่ย
ไม่ขนาดนั้นมันเป็นรูปน่ารักที่ดูแลยิ้มได้อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ตอนตอนที่เขาให้เขาอะ หน้าตา acting เขาเป็นยังไงตอนที่เขาเขาเห็นว่า
เขาเขางงคืออะไรผมต้องทำให้ดูว่ามันทำยังไงได้บ้างเอา
อ่ะ อ่ะ
เอาแสงไปส่องเข้าไปในรูมันก็จะเหมือนโปรเจคเตอร์ที่ถ่ายไปที่ผนังได้อะไรเงี้ย
จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ยเราคิดเยอะเหมือนกันเนาะ ไม่ใช่หมายถึงหมายถึงว่าแบบไม่ใช่หมายถึงว่าการที่จะเลือกของขวัญอะเขาก็ detail
มันมีความละเอียดใส่ใจรายละเอียด
อ่านั่นมันเห็นแล้วมันรู้สึกว่าแบบ คือผมไม่ได้คิดว่าล่วงหน้าหรอกผมก็แบบผ่านๆไปแล้วเห็นแล้วเฮ้ยอันนี้แบบ น่าสนใจอะไรเงี้ยคือผมไม่ได้คิดว่าอยากจะให้อันนี้ตั้งแต่แรกแล้ว
หมายถึงว่าเขาอยากรู้อยากรู้
คุ้มคุ้มครับ
แต่ตอนแรกเขางงว่าอะไร
อะไรวะทำไมมันต้องไงอ่ะมันมันมันทำยังไงเหรอส่องไปก็ไม่เห็นเห็นอะไร
อ่า
ต้องมีมุม
นี่เขาหลังไม่นะอยาก สั่งที่ไหน
ข้างรักเหมือนกันเนาะ
หรอ
เอาเรื่องอะไรเออเธอเนี่ยพี่
อยากปฏิเสธหัวใจตัวเอง
อุ้ย
อ้าวมันก็ก็มีคนเดียวเนาะอะไรเงี้ยก็
อะเลเวลล่ะ
เลเวลให้ตัวเองเหรอครับ
เออคิดคิดว่าถ้าให้คะแนนตัวเองในการข้างรักเบอร์เนี้ย
เต็มสิบเต็มสิบอ่ะ เต็มสิบเต็มสิบ
เท่าไหร่
ข้างรักเอาเจ็ดแล้วกันเจ็ดพอ
เจ็ดก็เยอะนะ
เจ็ดพอ มีคนมากกว่าผมอีกเปล่าน่าจะมีนะ จริงปะเนี่ย อ่ะเจ็ดเจ็ด
เราลองทำสักสิบ
เจ็ดเต็มห้าอย่างเงี้ย
พี่อยากรู้ เออพี่อยากรู้ว่าถ้าถ้าคนบอกว่าเลเวลเนี้ย
ก็แบบว่าอยากเอาชนะความคลั่งรักคนอื่นหรือว่าอะไรเงี้ยอยากให้แบบก็เป็นตัวของตัวเองไงแหละในสไตล์ของตัวเองอะไรเงี้ยเวลาอยู่กับเขาเราก็เป็นตัวเองที่ไม่ได้แบบว่า แบบว่าพยายามทำเป็นตัวคนอื่น
ไปเดี๋ยวดูเดี๋ยวพี่จะรอวันที่สิบแล้วคนมาบอกพี่นะว่าพี่เนี่ยผมแบบ จากเจ็ดมาสิบนะ
สิบคือแต่งงานเลยนะ
เอางี้ดีกว่า พี่เดินมาถึงบอกว่าเนี่ยสิบแล้วแล้วรอ
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
เอาเขาเป็นพี่เมื่อกี้พี่ก็ให้สิบแล้ว
เอาเหรอ
เออ
ไม่ก็ของขวัญเองแค่แค่ของขวัญเห็นบ้างก็แบบทั่วไป
แต่ detail ไงคุณแบบว่าแบบ เออคิด
เล็กๆน้อยๆเอง
เอ อเดี๋ยวรอดูนะคะโอเคขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
เอ
เออ
อคน
อะไรนะ
เวอร์ชัน
เวอร์ชันนี้คนคือคน
เวอร์ชันนี้จังเลย
คนแบบ